บ่มีคารม มีแต่จับทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอาเลยพี่สาวนั่น <giggles> ไปนำกันได้เลย ฮึ น้องสาวเป็นผู้คารมคมหอกแม่นบ่ พี่สาวก็จับทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดอย่างเดียว <laughs> แม่นบ่น้องวึง <chuckles> ไม่ติดดอกแม่นบ่ อีหลีบ่น้องวึง โอ๊ย ผู้ใดสิมากดให้น้ออีกเลิฟหนึ่งสิได้10เลิฟ อยากได้จัก10เลิฟเนี่ย เหลืออีก5นาทีจะลงนี่ ข่อยมาดาม ข่อยมาตามผู้สาวกลับบ้าน กินข้าวครับว่าซั่นว่า ฮ้วย เจ้าอย่าบอกเด้อว่าเจ้ามานำน้องสาวข่อย เสียผีเด้ไอ้อันนั้นข่อยสิบอกให้ เสียผีเด้10แล้วเด้อได้หนีว่าซั่นว่า เอ้า10แล้ว10แล้วเหรอน้องวึงทำไมพี่เห็นเป็นแค่9ละ9 9เลิฟตอนนี้เออ พี่เห็นมี9เลิฟไหมของพี่ไม่มันไม่ขึ้น10อ๋อแต่ขึ้น10แล้วใช่ไหมน้องวึง พี่อนันต์เอามาอีกร่างค่ะว่าซั่นว่า ใช่ๆๆๆๆสิมาจีบน้องสาวเขาก็ไปเอามามันฮอด10ไร่เด้อ เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวข่อยยกให้น้องข่อยยกให้ฟรีเลยข่อยบ่เอาค่าผีเลย <laughs> มีลูกแล้วเด้อทางนี้ว่าซั่นว่า แน่ โอ้ๆๆๆๆ ทางนี้เห็น10ค่ะว่าซั่นใช่ไหมน้องหวึงพี่เห็น9ไหมของพี่มีแค่9 5 5ล้านดวงใจตอนนี้แล้วก็9เลิฟ ตามที่ถนัด งัดว่าซั่นเอางัดแม่นบ่ <laughs> ปกติเราก็มักงัดอยู่เดะน้องหวึงเนาะแม่นบ่ น้องหวึงเอ๊ยปีใหม่นี่ขอจองตัวเด้อห้ามไปไสเด้อน้องหวึงเด้อ มันคราวเดียวหนึ่งเด้พี่จองไว้ล่วงหน้า6เดือนเลยเด้อน้องหวึง10แล้วค่ะพี่สุว่าซั่นว่า แม่นบ่โอ้โอเคๆๆ ขอบคุณหลายๆถ้างั้นก็เอาอีกประมาณ2นาทีจะลงเด้ออีก2นาทีลงเพราะว่าอัน สิกดไฮไลต์ให้มันได้อั่น5นาทีเห็นไหม กดเอาไฮไลต์มันได้5นาที ขอบคุณหลายๆ ที่ส่งรักมาอุ้มชู เติมใจให้สู้ ก้าวสู่หนทางสวรรค์ ไปบ้านพี่มิตร แช่ค่ะพี่สุ สนุกกันร้องเพลง ตอนนี้ตีน้องวึงพี่เฮ็ดงานแหมพี่อ่อนพอดีพักเที่ยง พี่เอารถมาเซอร์วิสซั่นเดะ เขาพัก30นาทีพี่พักแม่งชั่วโมงหนึ่งแม่น้องวึง <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งอีกประมาณนาทีหน่อยๆก็จะพาลงแล้วนะคะเนาะ พี่เทพสวัสดีค่ะ พี่เทพ ทำไมเสียมารยาทไม่สวัสดีน้องสาว น้องดอกไม้ไร้กลิ่นน่ะ แชร์ได้นะ จากบ้านพี่มิตร หาโอกาสไปสนุก วึง วึงไปเด้อโอเคโอเคน้องวึง ฝากความคิดฮอดทุกคนเด้อน้องวึงเด้อ เดี๋ยวพี่ก็ลงแล้วน้องวึงจ้ะ โอเคนะคะ ถ้างั้นก็จะขอบอกขอบคุณทุกๆคนนะ ขอบคุณน้องสาวที่น่ารักนะคะ ทั้งน้องวึงแล้วก็ น้องดอกไม้ไร้กลิ่นของเรานะคะ ต้องดมใกล้ๆแล้วจะได้กลิ่นเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ขอบคุณพี่เทพ ขอบคุณพี่อนันต์นะคะ แล้วก็ขอบคุณ พี่บรรจบหรือไม่ก็พี่โอภาสของเฮาเนาะค่ะเนาะ มีกันอยู่แค่นี้เราก็สนุกกันได้นะคะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณ Thank you so much for everyone come support me my channel today. I ขอลงไลฟ์แล้วเด้อค่ะเด้อ.